ค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะ คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่ดึงดูดใจคุณจนคุณอยากดูคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะว่านี่คือดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางนะคะ พระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะ และคุณก็อธิษฐานในใจเลยว่าคุณเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันสดๆเลยเนาะว่าดวงของคุณเป็นเช่นไรนะคะ คุณเลือกใบไหนใบนั้นคือดวงของคุณนะคะ พี่หมอไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะออกอะไร เพราะพี่หมอก็เสี่ยงทายต่อหน้าให้คุณเห็นเห็นเนี่ยแหละนะค่ะสำหรับใบแรกนะคะ คนที่เลือกไพ่ในใจใบแรกขึ้นไพ่สี่สาว ช่วงนี้อยากต่อเติมซ่อมบ้านคุณจะได้ทำรอเงินซ่อมบ้านทำบ้านหรือซื้อบ้านใหม่ คุณจะได้นะคะ มีข่าวดีนะคะ ยื่นเรื่องทำเรื่องทำบ้านซื้อบ้านผ่านฉลุยค่ะนะคะ ต่อเติมบ้านก็ได้ แล้วก็บ้านเลขที่บ้านที่อยู่ให้โชคนะคะเนาะแล้วก็ไพ่ใบนี้สี่สาวหมายถึงความรักแน่นแฟ้นดีด้วย ความรักมีปัญหาจะขยับนะคะเนาะจะขยับความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นมีอะไรที่อื่นอาจจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะเนาะไพ่ใบนี้เลยดีทีเดียวค่ะ เรื่องครอบครัวคนในบ้านเรื่องบ้านนะคะ จะดีมากนะคะมันขึ้นไพ่บ้านแล้วก็ครอบครัวนะคะค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะปึ๊บอ่าใบที่สองขึ้นไพ่สามเหรียญใบนี้มันหมายความเกี่ยวเรื่องการงานนะก็แปลว่าคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องงานรอคอยงานอยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือ support ชี้ช่องทางโอกาสดีๆให้กับคุณเรื่องงานนะเงินเดือนงานที่ทำอยู่อาจจะมีการขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินโบนัสอาจจะได้เนาะในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือถ้าคุณทำงานอยู่เพื่อนร่วมงานแสนดีดีมันดีต่อใจช่วยเราในทุกๆเรื่องจริงๆ แล้วก็ทนเราในทุกๆอย่างจริงๆเพื่อนร่วมงาน ช่วงนี้นะสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบที่สองเนาะคือมันมันก็ถือว่าโอเคและดีแล้วก็ไม่ได้แย่มากเลยไพ่ใบนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบที่สามเอาใบนี้ไหนดีใบที่สามใบนี้ก็แล้วกันเสี่ยงนะปึ๊บนะใบที่สามขึ้นไพ่ The Star ค่ะหมายว่าความหวังวันนี้เปิดไพ่ดีหมดเลย ความหวังแปลว่าคุณตั้งใจหรือคาดหวังหรือรอคอยอะไรอยู่เนี่ยนะคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา จะสมหวังไพ่ใบนี้หมายถึงสมสมหวังคาดหวังตั้งใจอะไรไว้ไพ่ใบนี้หมายถึงพระแม่ธรณีนะจะได้อย่างที่หวังและตั้งใจจะมีเรื่องดีๆมีข่าวดีเข้ามาทำอะไรธุรกรรมยื่นเรื่องผ่านฉลุยมีข่าวดีหลายๆอย่างเข้ามาเนาะเกี่ยวกับตัวคุณนะคะแล้วไพ่ใบนี้ถ้าเป็นโชคลาภเป็นดวงก็แปลว่าคุณมีโชคจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองเลขที่อยู่กับตัวเองวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะให้โชคนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรอคอยอะไรอยู่จะได้นะคะไพ่ใบที่สามนะคะค่ะก็จบไพ่ไว้เพียงเท่านี้เนาะสามใบแล้วนะคะเดี๋ยวมีโอกาสก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่รักที่ชอบพี่หมอและชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ